สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงมื้อนี้ก็บ่ อยู่ในบรรยากาศที่บ่อยากดีปานใดนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อสาวแพงก็ป่วยกะทันหันเนาะพี่น้องเนาะ โรค พยาธิเก่ากำเริบบ่หรือว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามรับชมกันเลยเพราะว่าแพทย์เพิ่นกำลังกวดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเอ็กโกแล้วก็กวดเลือดพี่น้องอะไปติดตามรับชมกันเลย พ่อแม่พี่น้องเราก็สิได้ลงไปซื้อยาให้เพิ่นเนาะ จักสิได้ยาหยังแหน่มาไปเบิ่งไปติดตามกันก็คือสิหลายเติบพี่น้อง นี่ ก็คือสิเสียเงินหลายแหละเนาะพี่น้องเพราะว่า เราก็บ่แม่นทหารนะพี่น้องเป็นเป็นโรงหมอทหาร เราก็สิไปซื้อยาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืมเลยได้ย่างไปนะพี่น้องรถเพิ่นก็บ่ให้เอาเข้ามา เพิ่นให้จอดอยู่ คอกรถ ตามระเบียบเพิ่นเนาะพี่น้อง มาโรงหมอเก่าเนาะพี่น้องเนาะโรงหมอกลุ่ม บ่อนใดเด้เนาะห้องจ่ายยา ไปเรียนคิวกันพี่น้อง เพิ่นกำลังจัดเตรียมยาเนาะพี่น้อง
หอดไปหนา เมืองมี เนี่ยตู มีเงินขายตัวขึ้นบ้างกว่าไม้มาอย่างแล้วนั่งนี่จะอยู่นี่บ้านเจ้าที่นี่เห็นแต่ต้องขึ้นแต่ก็ดีกว่า
เพิ่นหาก็มามื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะจักสิอยู่จักสิได้อยู่จักมื้อเพิ่นก็ยังบ่ได้สรุปให้พี่น้อง แต่ มื้อนี้ คือสิได้นอนแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สาวแพงก็ถ้าเอายาเพื่อไปใส่ให้เพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังจัดยาให้เนาะพ่อพี่น้อง ค่ายา อ่ะพ่อพี่น้อง ค่ายางวดแรกก็ หาแสน สามสิบสี่พันกีบเนาะพี่น้องเนาะ หลายเติบพี่น้อง เพิ่นก็เป็นพยาธิเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพยาธิเก่าพยาธิเดิมของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง กระเพาะบาดพี่น้องจะขึ้นไปกินหยังผิดเนาะ คือว่าอะไรกระเพาะกินหยังก็หาบ่ถือเนาะ หาก็มามื้อแรกก็ เบิด เกือบ แปดร้อยบาทนะพี่น้องเนาะ ประมาณแปดร้อยบาท ค่ายามีแต่ค่ายาเลยเนาะพี่น้องเนาะเต็มถุงแปดร้อยบาท จะเพิ่นสิได้อยู่จักมื้อ ยังบ่ได้ฮู้เนาะพี่น้องเฮาก็มา มื้อเช้านี้เพิ่นเพิ่นเป็นแต่วานนี้แหละพี่น้องว่า คิดว่ากระเพาะขึ้นซื่อๆก็เลยแบบ บ่ได้พาเพิ่นมาแล้วบัดนี้ มื้อต่อมื้อนี้เพิ่นว่าทั้งขี้ทั้งฮาก ก็เลยหามกันมาโรงหมอพี่น้อง อ่ะจะขึ้นไปหาเพิ่นเลยเนาะ เอายามาแล้วเพิ่นไปใส่ให้ ห้องเก่าห้องเดิมพี่น้อง แพ้บ่ ตอนนี้เพิ่นนอนพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ
นะ ผ่าผ่ากติจ่ายทันทีเลย
บ่ว่าอาการเพิ่นสิเป็นไรถ้าติดตาม
เขาเก็บเงินปลายทาง
เบิ่งแพทย์เพิ่นว่า
ก็คือค่าผ่า ที่ห้าไปส่งผ่างานจอยเขาเก็บเงินปลายทาง
ออกไปซื้ออีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่น เพิ่นน่ะเพิ่นลืม ลืมอย่างหนึ่งเนาะสโลมน้อยพี่น้อง ต้องได้ออกมาซื้ออีก ย่าง ย่างไปย่างมาแล้วทำไมเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอัน อัน แผนกไผแผนกมันพี่น้องเนาะแผนกการยาแผนกเก็บเงินต่างหากพี่น้อง แผนกเก็บปีหลุดนำ ย่างไปเอาผลกดเลือดนะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นอะไร
เขาช่วยมานี่
อ่ะได้มาแล้วนะพี่น้องเนาะใบขูดเลือดแต่สะเพงก็เบิ่งบ่เป็นดอกน้องว่า เป็นอะไรนะพี่น้องเนาะ ให้แพทย์เพิ่นพุ่นละเบิ่ง สะเพงก็บ่เป็นอะไรเดี๋ยวให้แพทย์เพิ่นชี้แจงว่าผลการออกเลือดมันเป็นอะไรเนาะ พี่น้องออกมาแล้วเนาะ ได้สโลมมาก่อนน้อย มื้อนี้ฟ้าฝนก็ครึ้มๆเนาะพี่น้องฝนสิตก อยู่ตึกเก่าตึกเดิม เพิ่นว่าได้ซะเพิ่นมาใส่สโลมกินนี่ ฮะ
คือวางเลย คือเมื่อเมื่อในไหนอยากไปนะ
อืม
มันถือกระแจไหม
บ่ได้เอ็กโกให้บ่
ไอ้โก้
แผ่นเอ็กโกเด้ซะ
ดูที่ต้องทำหมอ
นอนพักฟื้น
ของปลอม
ใช่เป็นอะไรของปลอมของเพิ่น
คือมันลอง
ก็แบบนี้บ่แม่นบ่
ไม่เห็นโทรนำ
พ่อแม่น้องตอนนี้ก็ มีคนกวดออกมาเรียบร้อยเนาะหมอเพิ่นก็บ่ให้ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวหยังหลายเล็กน้อยเนาะเพราะว่า ย้านเพิ่นกระทบกระเทือนถึงกระเพาะลำไส้เพิ่นเนาะ หมอออกมาแล้วว่าพยาธิเก่าเรื่องเนาะ ลำไส้บาดหรือกระเพาะบาดอาจเพิ่นอาจจะกินพิษนะพี่น้องเนาะ หรือว่า ไปกินอิหยังมาแล้วมันเฮ็ดให้พยาธิเก่าขึ้นก็ เราก็ได้นอนเบิ่งอาการนะพี่น้องเนาะ หมอก็ได้กวดเลือด เอ็กโกแล้วใส่ยาหยังให้เรียบร้อยพี่น้อง ในกระบวนสาวแพงนอนเนาะทางข้าง นอนเผาจักสิได้อยู่จักมื้อพี่น้องเอ้ย อันนี้หมอเพิ่นก็ยังบ่ได้บอกเนาะ อยู่จนอาการเพิ่นดีขึ้น แล้วก็เพิ่นขี้ เพิ่นถ่ายแล้วเนาะเนาะเพิ่นถ่าย ถ่ายปกติ จึงได้ออก อ่า นอนเรียนกันหลายคนเนาะ นี่เพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะเพราะหมอยังบ่ทัน ให้กินหยังเนาะพี่น้องเนาะ หมอเพิ่นก็ยังบ่ให้กินหยังตั้งแต่ เช้า ถึงปัจจุบันเนาะ เพิ่นให้เพิ่นถ่ายก่อน บ่ให้ย่าง บ่ให้ย่างบ่ให้เคลื่อนไหวหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้นอนนิ่งๆแต่ว่า คือสินอนนิ่งๆบ่ได้แล้วเพิ่นก็ติงไปติงมาเพิ่น นี่ก็ นอนเฝ้าอาการต่อไปในเรื่องเนาะว่าสิเป็นจั่งใด สิได้กลับมื้อใดมื้ออื่นบ่หรือมื้อฮือหรือว่าได้นอนประมาณสี่ห้ามื้อเนาะ ดูนะ สาวแพงสิไปนอนห้องหมอ ส่วนสาวแพงนอนก็ อยู่ลุ่มเตียงเนาะพี่น้องเนาะ นอนเฝ้ากัน ตอนแลงอาจจะเป็น น้องกับแม่เนาะอาจจะมาเปลี่ยนกันพี่น้อง เด้อ หือ เปลี่ยนยา หมอเพิ่นก็มาใส่ยาให้ใหม่เด้อพี่น้องเนาะ ตัวเก่าเบิดแล้ว อ่ะพ่อพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ฟ้าหลังฝนเนาะพ่อพี่น้อง ฝนหากระตก เช้าเนาะฝนหากะเช้าแม่นเนาะเมื่อกี้นี้ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย บ่จักผ้าแม่ผ้าเหลื่อมพี่น้องตกแฮง เกือบ ฝนตก อากาศเศร้า อ่ะ อ่ะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะว่า สาวแพงสิได้อยู่ โรงพยาบาลจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฒ่าพ่อเพิ่นสิได้อยู่จักมื้อเพราะว่า อาการของเพิ่นนี่ ลำไส้บาดแล้วก็กระเพาะบาดเนาะพี่น้องย้านเพิ่นไปกินพิษกินหยังมาแล้วพี่น้องเนาะเพราะเพิ่นก็เป็น เพิ่นก็เป็นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ รักษาตอนนั้นก็นอนโรงหมอประมาณห้ามื้อ แต่มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าชุดนี้สิได้นอนจักมื้อว่าเพิ่นสิ ไข้ขึ้นบ่หรือว่าอาจสิได้นอนหลายกว่าชุดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สะแพงก็มาลุ้นกันว่าสะแพงสิได้เรียนแพทย์อีกจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องได้เฝ้าเพิ่นเนาะว่าเพิ่น ว่าเพิ่นสิได้จะเปลี่ยนกันนะพี่น้อง สะแพงเฝ้าคนเดียวก็บ่ไหวนะพี่น้องเนาะเปลี่ยนกันกับน้องกับแม่บางเทื่อสะแพงเฝ้ากลางเว็นแต่พอแม่แม่กับน้องสะแพงก็มาเฝ้ากลางคืนแบบนี้เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้สะแพงก็สิขอปิดคลิปนะพี่น้องเนาะ สะแพงก็ ขอขอบมุกขอบใจนำ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสาวแพงตลอดมาเนาะถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดนะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สาวแพงก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะพี่น้องเนาะ สาวแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มานอนโรงหมอโรงหมอคือ พอสะแพงพี่น้องเนาะในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี